มีทางหักหลังคุณแม่
โอ้
ถ้าคุณจี
มาตอนไหนวะเนี่ย
ไม่ได้
ลุงมาตอนไหน
ก็ไม่มีทางกลับบ้านกับคุณหรอกนะ
มาตอนไหน ครูช่วยกูหน่อย
กับมัมมี่ของนายจะต้องกลับบ้านไปกับฉัน
เอาเวลามานับอยู่โอเค
คุณพ่อเสี่ยวซูคุณนี่ซื่อบื้อจังตามจีบมาตั้งหลายวันยังไม่มีความคืบหน้า
เข้าใจละ
เจ้าพี่น้อยแกบอกหน่อยสิว่าต้องจีบยังไง
ผมเห็นแม่ผมชอบดูละครนางประธานเผด็จการคลั่งรักเมียผมก็ลองเลียนแบบดูสิ
ครูผม
ใช่แล้วมามีมาแล้วคุณรีบไปหลบแล้วเข้า
สตูดิโอเจคือวัน เอ็กซ์ วันวะเฮ้ย
อยู่บ้านทำอะไร
เรา
ลาแล้ว
โอ้โห
เปล่าทำไมหน้าแดงแบบนี้
อีกหน่อยแม่ยังจะ
ตั้งไงเด็กกู
ไม่หรอกผมแค่รู้สึกว่าพวกเรามีความคิดที่ดีกว่านั้นอีก
ดาว
พูดให้แม่ฟังสิลูกมีความคิดอะไร
ไม่งั้นแม่ก็แต่งงานกับคุณพ่อเสี่ยวซูแบบนี้ผมก็จะได้สืบทอดมรดกเขาแล้วแม่ค่อยหย่ากับเขาผมก็จะพาแม่หนีไปที่ไกลแสนไกล
คือ
เขายังไม่ตายนะ
คุณว่าผมควร
ลูกจะสืบทอดมรดกของเขาไม่ได้
เชลิกายหรือเกตสามสามเจ็ด ใช้เชลิกายสามสามเจ็ดนะคะ
แต่แม่เป็นภรรยาเขา
ถ้าคุณอยากให้ผมใช้
จะแบ่งมรดกของเขาได้ครึ่ง
เกตสามสามเจ็ด คอมเมนต์ถ้าคุณอยากให้ผมใช้เชลิกาย
แค่นี้พวกเราก็รวยเละแล้ว
กดไลค์นะฮะ
ลูกเออแม่ถามหน่อยอยากกลับไปอยู่กับเขาแล้วใช่ไหม เจ้าลูกตัวดี
ฉันมีข่าวดีจะแจ้งกับทุกคนค่ะ นับจากวันนี้ไปเซี่ยวหวานหวานจะเป็น head designer ฝ่ายออกแบบของพวกเราคู่ควรกับตำแหน่งแล้ว
Head designer เหรอคะ
ใช่เซี่ยวหวานหวานเครื่องประดับที่เธอออกแบบสร้างยอดขายสูงสุดเป็นประวัติการณ์ตลอดสิบปีที่ผ่านมา
เอา อ่ากิบยอก ฮึ ฮึฮึ ฮึ
ทำไมอยู่
ฮึ
นาย
มันล้อเล่นกูนะเฮ้ยเฮ้ยล้อเล่นมันเนี่ยเฮ้ย
ใช้เส้นสายใช่ไหม
ท่านประธานเผด็จการคลั่งรักเมียต้องใช้ไม้ตายคลั่งรักต้องดีกับคุณแม่ต้องช่วยทำให้ฝันคุณแม่เป็นจริง
เฮ้ย
เสีย
ไอ้ตัวนี้มันหนัก เฮ้ย หายตัวได้วะเฮ้ย
การแข่งออกแบบเครื่องประดับมิลาน แต่ฉันไม่เคยเข้าร่วมประกวดเลยนะ
ของเนาะ
ผมเอาภาพออกแบบของคุณไปเข้าประกวด
โอซีเดไน
ไม่คิดว่าเซียจะมีความสามารถขนาดนี้
โอ ซีเด น
ต่อไปในบริษัท
ซีเด
น่าจะไม่มีใครกล้าสงสัยความสามารถคุณอีกแล้วและไม่มีใครสงสัยว่าผมลำเอียงเข้าข้างคุณ
เฮ้ยเฮ้ยว่ายน้ำว่ายวะ
ยินดีด้วยนะในที่สุดคุณก็ทำได้
ฉันทำได้แล้ว ลู่หวนซูขอบคุณนะ
เธอ จะให้โอกาสฉัน ไม่เคยคิดเวลากับเธอได้ไหม ฉัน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 จะบอกว่า เธอดูแลเซโลเคอร์คนเดียว อาจจะยุ่งมาก ฉันอยากช่วยเธอ
งั้นฉันก็
มีวิทยุอยู่ข้างๆ
ใจตกลงแล้วกัน
ถ้าใครมันรู้นะว่าคอมเมนต์บอกด้วยนะคืออะไร ผมก็ไม่รู้ผมเล่นเป็นอะไรอ๋อ โอเค ไม่เป็นไร คือเมื่อวานผมหัวร้อนมากคือ ใช่ยอมรับว่าหัวร้อนหนักเมื่อวันหลังเมื่อวานเนี่ย คือกูได้เป็นคนแรกคือกูไม่อยากเป็นคนแรก เฮ้ยอย่าอ่านคลิปอยู่อีก ในตอนนี้เขาไปกด killer กันแล้วนะฮะ ทำไมมันน้อยจังวะ เฮ้ยรู้สึกกูโง่วะ ใครมันวัดสมองกูเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเพื่อนอย่าทำนะ โอเค เฮ้ยอย่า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 ทำอย่าทำ อืม อืมโหดจริง เฮ้ย วิ่งเข้าไปตรงนั้นได้ โอ้ เตะอะไรกันเนี่ย เราว่าเราไปทำ quest ดีกว่านะคือจะมาเล่นอะไรอย่างเงี้ย ถ้ามันเล่นอะไรไปยาวมันยาวอ่อนอย่างเงี้ย เปิดมากูก็งงทำไมกูจะอยู่กับ killer ดิ กูอยู่ killer ปลอมเนี่ยกูอยู่กูถ้ากูเล่นกับ killer ตัวจริงตัวปลอมมันนะเฮ้ย โอเคคนได้ยินเสียงไม่เป็นไรนะ ใส่กล้อง ว่าผมคุยธุระ ฮะ อ๋อ เออ ขยันตั้งใจทำงานเว้ย อย่าขอบคนจริงต้องทำ อย่าตั้งใจทำ คุยนะ มันไปไม่ใช่จริงด้วย ต้องรีบทำ โอ้มันติดอะไรวะเนี่ยเฮ้ยกูกูไปทำตรงนี้ดีกว่า yes เสร็จฆาตกรไม่ทำอะไรเลย เฮ้ย โอ้ ขอบคุณเพื่อนที่ไว้ชีวิต ตัวต่อไปที่ผมก็คือ ศูนย์ศูนย์เจ็ด เอ็น เอ้ยหนึ่งสองสามของให้อยู่นานๆหน่อยกันให้เก้านาที ให้เก้านาทีนะฮะ เอากูเลย ไม่ได้มีคลิปแน่นอน ห้าหกเลย ตาไม่ได้มันนะวะนะตา เฮ้ยกู คนที่มีอันเนี้ยอินฟินิต โอ้ยเงินสามหมื่น คนนี้มีเหมือนกัน เป็นผู้เล่นเก่า No inch จอห์นโด ตอนนี้เจอ จอห์นดอย
ประสบตันนั้นก็ร้องให้ปวดร้าวหัวใจจนแทบขาดใจ แต่ชายที่ทะลุมิติมาเมื่อเห็นเหตุการณ์นี้กลับรู้สึกดวงสับสนเป็นอย่างมาก ไม่คาดคิดว่าวิญญาณขององค์ชายเก้าจะมาทำความเคารพต่อเขา และขอร้องให้ชายคนนั้น
ทำด้วยเพื่อน
วิญญาณก็หายไปในทันทีที่ตกทว่ากลับมีเหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้นองค์รัชทายาทผู้ชั่วร้ายมาพร้อมกับราชธิดา
เดี๋ยวเพื่อน
องค์ชายเก้าเพียง มาเยือนและทุกคนตาม
เดี๋ยว
ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นเจ้า
เดี๋ยวกูเจอฆาตกรจริงเนี่ย นี่ครับตัดเนี่ยครับหน้าตาของแมทฮะปล่อยก่อนฮะ ไปที่อื่นก่อน อือกูบล็อกแล้วกูสัตว์ เดี๋ยววิ่งไปตั้งหลักแป๊บนึง หลบกู เอาอัดตัวไหนวะน่ะ ก่อนหาบ๊ายบาย